ตื่นตาตื่นใจกับวิวหลักล้าน พักผ่อนในพูลวิลล่าส่วนตัว ราคาหลักพันที่บ้านภูเคียงนา Oh my god วิวที่นี่คือที่สุดของความปัง บ้านภูเคียงนา มีพูลวิลล่าส่วนตัวที่มองเห็นวิวทุ่งนาแบบพาโนรามา สวยจนไม่อยากจะเชื่อว่าราคาแค่หลักพัน ตื่นเช้ามาก็เจอวิวหลักล้านแบบนี้ ฟินสุดๆสระว่ายน้ำก็ส่วนตัวมากๆ ใครอยากมีโมเมนต์พักผ่อนสุดหรูในราคาเบาๆ สาย adventure ต้องห้ามพลาด ที่บ้านภูเคียงนา มีกิจกรรมขับรถ ATV ให้ได้สนุกสุดเหวี่ยง ท่ามกลางเส้นทางธรรมชาติที่สวยงาม ได้ปลดปล่อยความมันไปกับวิวทุ่งนาและภูเขา ใครที่ชอบกิจกรรมท้าทายต้องมาลอง พิกัด บ้านภูเคียงนา คลองลานตั้งอยู่ใกล้กับอุทยานแห่งชาติคลองลาน และน้ำตกคลองลาน บรรยากาศที่เงียบสงบ วิวทิวทัศน์ที่สวยงาม สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน และกิจกรรมที่หลากหลาย ใครที่กำลังมองหาที่พักผ่อนในคลองลาน ต้องห้ามพลาดที่นี่จริง ๆ ค่ะ รับรองว่าคุณจะได้รับความสุขและความประทับใจกลับไปแน่นอน ช่องทางติดต่อ เพจ Facebook ค้นหาคำว่า บ้านภูเคียงนา คลองลาน กดติดตามมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา หรือโทรสอบถามสำรองที่พักได้ที่ 094 836 2547